วิวโอ้คนเยอะ
เย้ โอ้โห
โอ้คนเยอะ
หมอก
ไปไหมไปดูไหมลูก
ไม่
เอ่อ ดู
อ้าวสวยละเดี๋ยวมีรถโผล่มาเตี้ยเอ
ลูกบอ้กว่าดูก็ต้องเลี้ยวจบโอ้แต่แดดมันโคตรแรงเลยลูก
ย เตี้ยเอ้ย ร้อนมาก
โอ้ยจะได้ดูเห็นต้นไม้แบบเล็กๆนี่เข้านี่เลย
โอ้ย หูเออหูเออโอ้ย
เราจอดแป๊บเดียว นี่
เฮ้ยแบบว่าแบบว่า
โอ้ยป๊าป๊า
เอ๊ะถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วก็ถอยรถกลับไปแล้วถ่ายรูปแล้วถึงแล้วเหมือนเหมือนทัวร์ไงเหมือน
ป๊าป๊านี่เยอะจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทัวร์ไง
มี
เดี๋ยวได้ถ่ายเองเดี๋ยวได้
จะได้ให้ด้วยกันเหรอมิสอ่าโอเคเดี๋ยวจะได้ลงไปไหมลงไหมลูกเปิดรถ
เอาลงด้วยโอ้โหอ่ะแม่นั่งในรถก่อนนะ
ครับ
อุ้ยอุ้ยรถไหล
อุ้ยอุ้ยตา
มิ้ น้องมิ้น
ไอเตี้ยนี่แกล้ง
ดึงเบรกมือไว้สิ แบบว่า
ลืมลืม
ร้อนมากร้อนจริงๆร้อนสุดๆ
โอ้ร้อนตับแตก เดี๋ยวลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อยู่บนภูหินร่องกล้า
ไหนที่ไหน
ช่วงคืนอากาศจะเย็นดีมากแต่ช่วงเช้าคือจะร้อนร้อนร้อนและร้อนมาก
ร้อนตับจะแตกไหนไหนไหนน่าสวยตรงไหน
เหมือนทุกๆปีที่เคยมา
ตรงไหนสวยจะชิ้นโอ้นู่นตรงนู้นสวยเอาไป
แม่น้ำแม่น้ำนู่น
อันนี้อันนี้
โอ้ไหนแม่น้ำไหนยังไม่เห็นแม่น้ำเลยไหน
ไปแล้ว ร้อนไปแล้ว
นู่นไงนู่นน่ะ
แม่น้ำซะเมื่อไหร่มีเหรอ
มันเป็นก้อนเมฆบังอยู่
นู่นน่ะไม่เห็น
ไม่ใช่มันคือเงาของเมฆไอ้ดำๆนั่นน่ะ
ไม่ใช่นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหน ไหน
มันไม่มันไม่ดูด้วยตาตัวเอง
ไหนสิลูกไหน
อืม
ไอ้ดำๆนั่นน่ะเหรอ
อืม
มันคือเงาของเมฆ
ไม่ใช่
เออเถียงกันไปทั้งวันทั้งคืน
เถียง เนี่ยเถียงเถียงจริงๆเดี๋ยวเราอย่างเดี๋ยวป่ะป่ะโอ้ยหูอื้อ
ไป ที่ไหนขึ้นรถหรือยัง
เออย่า
เดี๋ยวนี้เห็นต้นไม้แบบเห็นบ้านหลังเล็กๆเองใช่ไหม
ไหน
เล่นกันเล็กๆๆๆใช่ไหม
อืม
ไหนอะ
ข้างล่างนี้จะเป็น
นั่นไง
ป่าไผ่
ไหนมองไม่เห็น
นี่เนี่ย
ไหน
เออ
ไหนอะ
ขึ้นรถไปไปเดินไปร้อน
เฮ้ยดูอะไรอะ
จะได้ดูอะไรลูกไหน What are you doing?
หนูอะไรอะ
uh, What do you see?
หนูอะไรอะ
What are you looking for? uh, What are you looking? What is it? Oh, it's an insect. มันคือแมลงอะไรก็ไม่รู้ลูก
อาจจะอยู่ตรงไหน
เอ้ยมีดอกกระดาษติดอยู่
ดอกกระดาษติดอยู่โอ้มีคนทิ้งเศษขยะไปตรงนี้เราไม่ถ่ายนะคะเพราะว่ามันจะดูไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะขึ้นรถแล้วครับ
อืม ไป โอ้ยใจหัวร้อนฉาดเลย ไปแล้ว ไปไม่ไหวแล้ว
เห็นไหม
เอ้ย
เนี่ย
ไม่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 
เออ
มันกินรถมาไหลได้ยังไงวะ
ป้านี่
ถ้าแบบไหลลงเหว
กดเบรกไว้เปล่า เออ
แล้วประตู
ระวังนะครับป้าป้าระวัง
ถอยอยู่ยังไม่จอดมือยังไม่เบาเลย
โอเค เออเขาก็ไม่เห็นว่าเราจะถอยออก เขาสอบใบขับขี่มาอ๋อแล้วแต่คนตอบ
เออเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหหูอื้อไม่หายเลยครับ
คันนี้ยังเบาเออมันดิ่งเนี่ยกวาดลงไปให้หมดเลยไหมนะ
อ่า
เรียบร้อยเลยนะจอดตรงนี้บึ้นไปทะลุไปซวยเลยเนี่ย
ปะ อันนี้คือนี
นี่ขึ้นไป่ ไปแล้วนะครับปืน
ไปแล้วครับกำลังจะลงครับ นี่ครับ
ลงด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว้า
มันก็ไม่ได้สูงอะไรเลยนะเอาจริงแล้วอะ
วิธีการลงเขานะครับ
ไม่สูงเลย
โอ้ยป้าใส่ดีทำอะไร
ใช้เกียร์ต่ำ
ถ้าขึ้นเขาและลงเขาจะต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ใช่แล้ว
เปิดเอามาเลยครับ
ขึ้นเขาต้องใช้เกียร์สูง
อ้าวสวยละ
เออ
ถ้าถ้าข้างล่างก็ต้องใช้เกียร์ต่ำ
ขึ้นเขาต้องใช้สปอร์ตใช่ไหมลูกความสปอร์ตเอนเตอร์
ทำไมไม่ใช้
ป้าจะทำให้มันมีอ้วกให้ได้
โอเคจะได้เห็นแบบนี้ว่า
และต้องพยายามอย่าขับเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้ามันมี
ว่า
ถ้ามันมีอ้วกเดี๋ยว
เวลาลงเขาฟ้า
ถ้าถ้ามันมีอ้วกปุ๊บเจไดก็ถ่ายตอนมันมีอ้วกเลยนะ
เจ๊ก็จะได้รู้ว่าอ้วกมีเป็นสีอะไร
อ้าวแย่ละ
อ้าวมันสีเหลืองเหรอ
แต่ดูแววคงไม่ใช่ว่ามีคงจะเป็นหญ้าแล้วอ้วกก่อน
ทำไมอ่ะ
หญ้าคงจะไม่ไหวหรอก ตืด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 
ขับเกียร์ แอล ไม่เกิน แปดสิบ องศาเอ้ยไม่เกิน แปดสิบกิโลเมตร
ไม่เคยแปดสิบองศา
มันจะทำให้
ไม่รู้อะ
รถไม่หนูมันแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่หลบไม่
อ่าอีกห้ากิโลก็ถึงข้างล่างแล้ว
ไม่เหวี่ยงไม่อะไร แน่
ว้าวทางนี้นะ
แค่ระวังไว้ ถ้าเร็วเราจะ อาจจะหลุดโค้งได้โอ้ย
เหมือนมีอะไรไปกระทบกระเทือนแบบนี้ไหม
โอ้ย มีตัวอะไรบางอย่างมาทับ โอ้โห
อ้าวต่อไปเป็นโค้งฝั่งนี
ซึ่งน้ำหนักโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
้
โอเค
โอเค
โอเคติดเลยครับอ๋อติดกระจกเลยอะครับอ่าฮะ
โอ้ยก็จะดู
ป้ายา ป้ายาแรงป้ายาแรงโอ้โหติดกระจกเลยครับ เออไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาทางนี้
โอ้ยโอ้ย
เอาเอา เอาเอา
โอ้ยลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้ครับ มันมีหลายโค้งนะครับแต่โอ้
โอ้ย
แต่อันนี้ก็ยังเป็นโค้งที่แบบโอเค
อันตรายว่ะเสียว
อืม
เนี่ย
โอเคที่เราโอ้นี่ครับนี่ครับดูทางนี้ครับ
โค้งตัวเอส
นี่ครับโอ้โห ขับรถ โอ้ก็จะอื้อนิดหน่อย
ไม่หูอื้อเลย
<laughs> จะหูอื้อนิดหน่อย นะครับ
ใครจะอ้วกก็จอดอ้วกได้นะ
โอเค คนนั่งข้างหน้าแดกดันกันเห็นเห็น <laughs> เดี๋ยวจะให้มานั่งข้างหลังแล้วจะขับเอง
ไม่อะ
เออ
ตอนนี้ขับได้ขับเถอะไม่ไหวอะถ้าถ้าป้าไปนั่งนี่ไม่น่าจะรอดแบบนี้ ต้องให้มอสมานั่งรถ
ครับกำลังจะลงแล้วค่ะ
ถึงนี่อ่ะเธอมาบอก เอาผิดผิดฟอร์มผิดฟอร์ม ผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cut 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 ก่อน cut ก่อน
ถึงแล้วเอ้ย
ไอ้ยังยังยัง cut ก่อน
เย้ ไม่ใช่
ยังยังไม่ถึง
เย้ถึงแล้ว
ยังเสียฟอร์มเสียฟอร์มเสียฟอร์มเอาใหม่เอาใหม่ cut cut cut
เย้เลย
ตัดออกนะครับตรงนี้ตัดออกตรงนี้ตัดออก
โอ้ว่าไง ว่าไงวะ ถึงแล้วโอ๊ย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 
เอา
อะไรเนี่ยมาถึงเสื้อฉันฉันขับรถอยู่
เอา เอาเอา เอาตกนั่งเอา มีคนมาคนก่อกวนเอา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 ถึงทางโค้งแล้วก่อกวนครับอาจจะดูแล้วเวียนหัวนิดหน่อยนะครับเพราะมีคนบางคนก่อกวนครับ โอเคอ่ะคุณ
เขานั่งกันเฉยๆย่าต้องจัดการละ
นะครับ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหโอเคครับติดหน้าต่างเลยครับติดหน้าต่างครับทางโค้งนี้ครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบครับ
เอาเอาทางทางนี้
ถึงยังจะได้
ถึงแล้วเย้
ยัง ตัดออกตัดออก
เย้ถึงแล้ว
โอเคเราไม่ถ่ายแล้วเพราะเราถือว่าเราจะต้องขับอย่างระมัดระวังและเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เย้ถึงแล้ว
ทุกอย่าง
เย้บ๊ายบายถึงแล้ว
เรียบร้อยเย้ เอออ่าจะถึงแล้วจะได้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ยัง